I can take you to the starlight, starlight. I can get you out of your damn mind, damn mind. I can get you out of this damn life, damn life.
เว็บไซต์ iPlay บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกมและ ไอ ดี เกม บริการเติมเงินมือถือทุกค่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ นึกถึงเกม นึกถึง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเพลย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เท่านั้น
เอาล่ะครับผมก็ขอ Good morning everyone กันด้วยนะผมก็มาอยู่กับช่อง เอส คิว เก้าแปดเก้าแปด นะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตัดต่อไฮไลท์อีกแล้วนะครับผมก็มาอยู่ทางด้าน After Effect อีกแล้วเนาะ <laughs> ทำไมต้องเป็นโปรแกรมนี้เรื่อยๆเลยใช่ไหมท่านผู้ชมคือผมต้องขออภัยคนติดตามเออที่ติดตามทางด้าน Premiere Pro แล้วก็ Sony Vegas ด้วยนะผมเพราะว่าเออ Sony Vegas ก็เพิ่งสอนไปนี่หว่าเหลือ Premiere Pro นะผมที่ผมยังไม่ได้สอนเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาหาวิธีทำไฮไลท์อะไรที่มันเท่ๆใน Premiere Pro ก็แล้วกันเนาะแต่ว่าคลิปนี้เป็นทางด้าน After Effect ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันทำอะไรได้เยอะแยะเนาะ ก็คือในคลิปนี้น่าจะได้เห็นตอนตัวอย่างแล้วแหละเนาะคือเป็นแบบผมจะสอนตัดต่อไฮไลท์แบบปืนมันหมุนแล้วเข้ามาหาตัวละครของเราอะแล้วก็มันจะบึ๊บอืมเอาเป็นว่าอธิบายไม่ถูกเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะผมปึ๊บนี่นะครับผมอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ผมได้ทำการตัดต่อนะผมเออก่อนอื่นเราจะเป็นตัวอย่างเนี่ยเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ไว้เออ ทำไมวะเนี่ยดูดูดู ปืนมันจะหมุนมาแบบนี้นะผมปึ๊บนี่เห็นไหมท่านผู้ชมดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ มันจะหมุนออกมาจากข้างนอกนี่แล้วก็แบบมีไฟด้วยก็ได้นะผมหรือว่าไม่มีมียังไงก็แล้วแต่นะผมปึ๊บนี่แล้วมันจะเข้ามาแล้วก็ประมาณนี้นะผม เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหคลิปนี้บอกเลยนะว่าผมใช้เวลาการตัดต่อและตัดต่อแบบโคตรสุดอะแต่ว่า คนดูแค่สองพันโอ้โหผมท้อเลยว่ะท่านผู้ชมแบบนี้ผมท้อเลย ดูดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจโคตรทำเลยนะผม เออดูดูใหม่นี่หมุนเข้ามาแบบนี้นะผมยิ่ง ดูโอ้โหนี่ตัดต่อแบบว่ามหาเทพอะไม่มีใครทำแน่นอนแบบเนี้ยเออ เดี๋ยวรอประกวดก่อนนะผมประกวดช่องวิกิ เอ็กซ์ ทู อ่ะไม่รู้ว่าเขาจะรับเมื่อไหร่ เอาละผมนี่ก็คือการตัดต่อแบบนี้ผมไปดูมาจากช่อง UDIE นะผมก็ช่อง UDIE ลงเมื่อโอ้โหสิบเอ็ด เดือนที่แล้วนะครับผมก็คือตอนนั้นแบบ UDIE ทำไฮไลท์ใช่ไหมทำไฮไลท์ Free Fire แบบ ตัดต่อโคตรเท่อะท่านผู้ชมดูดิโอ้โหนี่เพลงลิขสิทธิ์นะผม คือแบบโคตร god อะตอนนั้นอะดูดูดูท่านผู้ชมดูนะ เวิบเวิบอันนี้ผมขอไม่เปิดเสียงก็แล้วกันเนาะมันมีลิขสิทธิ์เนี่ยปืนมันหมุนมาแบบนี้ไว้เนี่ยผมไปเห็นดูดิเวิบหมุนมาแบบนี้นะผมแล้วเข้าดูดูดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เวิบอ่านี่นะผมประมาณนี้เลยเนาะโคตรเทพอะยูไดตัดต่อตอนนั้นนะครับช่องยูไดเนาะดูดิมีฟ้าผ่าตั้งนานแล้วนะผมเป็นแบบว่ายุคเริ่มต้นตัดต่อเลยนะผมตอนนั้นแต่ยูไดไม่ทำก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาล่ะครับผมก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูก่อนนะผมว่าไฟล์ที่ผมเตรียมไว้จะมีอะไรบ้างก็คืออันที่หนึ่งก็จะมีปืนนะครับผมอ่ารูปปืนของเราแล้วก็อันที่สองก็ไฮไลท์ของเรานั่นแหละครับประมาณนี้เนาะ คือในไฮไลท์ผู้ชมใช้ปืนอะไรก็ไปหาปืนมาให้ถูกด้วยนะผมอย่างเช่นในไฮไลท์นี้ผมใช้ Desert ใช่ไหมปืนของผมก็ต้องเป็น Desert นะผมวิธีการหารูปปืนแบบนี้นะก็ให้เราเข้ามาใน Google แล้วก็นี่เลยนะผม มาพิมพ์ค้นหาใน Google เลยนะผมพิมพ์ว่า Free Fire แล้วก็พิมพ์ชื่อปืนไปเลยนะผมสมมุติว่าผมจะเอา M อะไรดีอะ M อ่านี่ผม เอ็ม แปดแปดเจ็ด ปืนอะไรวะลูกซองใช่ไหมแล้วก็เออเอออ่าเรามาก่อนแล้วก็นี่นะผมแล้วก็พิมพ์ไปข้างหลังว่า พี เอ็น จี นะครับผมก็คือ พี เอ็น จี จะเป็นแบบไฟล์รูปที่มันแบบไม่มีพื้นหลังอ่ะเอ้า ทำไมมันเข้าเนี่ยผม โอ้โหเป็นอะไรวะเนี่ยคีย์บอร์ดของผมนะผม พี เอ็น จี นะผมแล้วกด enter ไปปุ๊บนี่แบบนี้นะผมเห็นไหม เนี่ยเนี่ยครับผมไฟล์ พี เอ็น จี ก็ประมาณนี้ที่ข้างหลังมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ผมเนี่ยถ้าเรามาทำการคลิกขวาแล้วก็บันทึกรูปนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เห็นไหมท่านผู้ชมดูตรงนี้ด้วยเนาะมันจะเป็น พี เอ็น จี แบบนี้นะผมอ่าก็คือแบบนี้เราจะได้ไฟล์แบบยังไงท่านผู้ชมเออได้ไฟล์ที่เป็นแบบไม่มีพื้นหลังนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไฟล์แบบนี้นี่ดูมันไม่มีช่องสี่เหลี่ยมข้างหลังแล้วก็คลิกขวาบันทึกนะผมมันจะเป็น เจ พี อี จี เว้ยเออมันต้องเลือกไฟล์ที่เป็น พี เอ็น จี นะครับผมน่าจะเข้าใจแล้วแล้วก็อยากได้ปืนอะไรก็มาค้นหากันเอาเองเนาะอันนี้ใช่ไหมนี่อันนี้ก็ พี เอ็น จี เนาะนี่เห็นไหมรูปข้างหลังจะเป็นแบบกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนตารางอ่ะเออประมาณนี้เรากดบันทึกนี่จะเป็น พี เอ็น จี เนาะโอเคประมาณนี้เรามาเริ่มตัดต่อกันเลยนะผมก่อนอื่นก็ลากไฟล์ทั้งสองอันลงมาใส่เลยปึ๊บ โอเคจากนั้นก็ลากไฮไลท์ของเราลงมาเลยเนาะปึ๊บประมาณนี้แล้วก็เราทำการหาจุดเริ่มต้นไฮไลท์ของเราได้เลยนะครับผมผมก็จะหาจุดเริ่มต้นแป๊บนึงเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคผมก็จะจุดเริ่มต้นไฮไลท์ของผมตั้งแต่ตรงนี้เลยนะผมก็ให้เราทำการกดปุ่ม Ctrl Shift D นะผมปึ๊บแบบนี้ก็จะเป็นการแยกเนาะหรือว่าจะกดตรง Edit แล้วก็ Split Layer ก็ได้นะผม แล้วจากนั้นก็ลบ layer ที่เราไม่เอาเนาะก็คือท่อนข้างหลังนี้ปึ๊บแบบนี้เนาะแล้วก็นี่อันนี้มาไว้ตรงจุดเริ่มต้นศูนย์วิเลยนะผมปึ๊บประมาณนี้แล้วเราลองมาดูไฮไลท์นิดนึงนะผมปึ๊บประมาณนี้ ทำไมมันไม่มีเสียงวะเนี่ยเอ้า เสียงมันเบาเหรอเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงดูหน่อยดิ เสียงเบาแหละ เดี๋ยว render ก็น่าจะมีเสียงไม่เป็นไรหรอกไม่มีเสียงก็ไม่เป็นไร ปึ๊บประมาณนี้นี่ก็จะยิงหัวประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจะกระโดดมาแบบนี้จุดสิ้นสุดก็คือตรงนี้แหละครับที่ผมจะเอาเนาะโอเค ก็ให้เราทำการกดเหมือนเดิมนะผม Ctrl Shift แล้วก็ปุ่ม D นะผมเป็นการแบบว่าแยกส่วนเนาะแยก layer แล้วก็ทำการลบ layer ที่เราไม่เอาเลยนะผมปึ๊บประมาณนี้เราก็จะเหลือแค่ไฮไลท์ของเราประมาณนี้นะผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราทำการหาจุดเริ่มต้นที่เราจะทำการให้ปืนมันหมุนมาเลยนะครับผมอ่า ก็คือผมจะจุดเริ่มต้นที่ปืนมันหมุนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราทำการลากรูปภาพที่เป็นรูปปืนของเราลงมาเลยนะผมคลิกซ้ายค้างลากลงมาเลยนะครับผมอ่าจะแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาวางตรงกลางแบบนี้เลยก็ได้นะผมนี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้เราทำการเอา layer รูปปืนของเราเนาะผมนี่มาไว้ตรงจุดเริ่มต้นที่เราอยากจะเอาไว้เลยเนาะผมอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็ให้เราทำการหาจุดสิ้นสุดของปืนหมุนนะผมก็คือแบบท่านผู้ชมจะให้ปืนมันหมุนแล้วมาสิ้นสุดถึงตรงไหนล่ะอะไรประมาณนั้นนะผม ก็คือผมจะให้มันสิ้นสุดตรงนี้แหละผมอ่าก็คือตอนที่กำลังยิงตัวละครแล้วนะครับผมก็เราทำการกดปุ่ม Ctrl Shift D เหมือนเดิมเพื่อเป็นการแบบว่าแยกส่วนแล้วก็ delete ไอ้ layer ที่เราไม่เอาเลยนะผมนี่ความยาวของปืนหมุนของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ตอนนี้ยังไม่หมุนเนาะจุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จุดสิ้นสุดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเค มาเรามาเริ่มทำให้มันเป็น สาม ดี กันเลยนะผมทำให้รูปภาพอันนี้เป็น สาม ดี เนาะ นี่นะผมก็ให้ผู้ชมมาดูตรง layer รูปปืนของเรานี่แหละครับ แล้วก็มาดูตรงช่องนี้เนาะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมตรงช่องแบบเป็นช่องสี่เหลี่ยม สาม ดี แบบนี้ไหมท่านผู้ชมเนี่ยดูตามเมาส์ของผมเลยเนาะแต่ว่าถ้าของใครไม่มีช่องตรงนี้เนาะนี่ก็ให้เรามากดตรงนี้เนาะนี่โหมดอะไรแบบนี้แหละผมนี่กดปุ๊บนี่มันก็จะเป็นอีกแบบนึงแล้วก็ถ้ามากดอีกครั้งหนึ่งก็ปุ๊บนี่มันก็จะเป็นโหมดนี้เนาะผมก็ให้เรามากดรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะผมตรงช่องนี้เลยนะที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม สาม ดี เนาะกดไปปุ๊บนี่แบบนี้เนาะก็จะเพิ่มรูปสี่เหลี่ยมมาแล้วนะครับก็คือแบบนี้มันทำให้รูปภาพของเราเป็น สาม ดี นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะ ดูนี่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราทำการเอาเส้นไทม์ไลน์นี้เลยเนาะเส้นสีฟ้านี้ไว้ตรงจุดเริ่มต้นของ layer รูปปืนของเราเลยเนาะก็คือตรงนี้ใช่ไหมจุดเริ่มต้นของมันโอเคจากนั้นก็มากดลูกศรเปิดหน้าต่างตั้งค่าเพิ่มเลยนะผมนี่ตรงนี้เลยเนาะปึ๊บ กดมาเนาะนี่ก็จะเพิ่มแบบนี้แล้วก็ให้เรามาดูตรงช่อง transform นะครับผมโอเคแล้วก็มากดลูกศรเปิดหน้าต่างตั้งค่าเพิ่มอีกเนาะปึ๊บตรงช่อง transform เนาะนี่ก็จะมีเยอะแยะเลยนะผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะผมนี่เราเอาเส้นของเราไว้ตรงจุดเริ่มต้นของ layer รูปปืนของเราแล้วใช่ไหมผมแล้วก็ให้เรามากดตรงรูปนาฬิกาตรงช่องนี้เลยนะผม position นะผมกดไปปุ๊บนี่กดรูปนาฬิกาไปเนาะช่องแรกแล้วนะผมแล้วก็ช่องที่สองก็คือตรงนี้เลยนะผมน่าจะเป็นไซส์เนาะถ้าผมอ่านไม่ผิดก็คือขนาด ของรูปภาพของเราแล้วผมกดไปปุ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้นะผมอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบการเอียงองศาของรูปนะผมปุ๊บก็คือเอาง่ายๆนี่สามช่องนี้เรียงลงมาเลยนะผมติดกันเนาะกดตรงรูปนาฬิกาแล้วก็มากดอีกช่องนึงนะผมก็คือนี่แกน Y เลยนะผมอ่าแล้วกดไปเลยนะผมกดตรงรูปนาฬิกาเนาะปุ๊บนี่ก็จะเป็นกดรูปนาฬิกาสี่ช่องนะผมก็คือตั้งแต่ position แล้วก็ลงมาสามอันแล้วก็มากดตรงแกน Y อีกหนึ่งอันนะผมนี่แล้วก็พอเรากดแล้วมันก็จะมี mark ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมนี่ mark ของมันเนาะ จากนั้นนะก็ให้เราทำการปรับเลยนะผมปรับค่าเนาะที่เราจะปรับค่านะผมก็มีแค่สี่ช่องที่เราทำการกดรูปนาฬิกาเองนะผมโอเคก่อนอื่นมาดูตรง position ก่อนนะผม position ก็คือแบบขึ้นลงอะไรแบบนี้นะผมอ่าขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวานะครับ แต่ขั้นตอนแรกเราจะมาปรับไซส์ก่อนให้มันใหญ่ๆก่อนเลยนะผมนี่ปรับไซส์ก็ขยายเลยนะผมวิธีการปรับก็คือคลิกซ้ายตรงค่าของมันเลยนะผมสามช่องนี้ช่องไหนก็ได้แล้วก็คลิกซ้ายค้างลากไปฝั่งขวานะครับผมนี่ประมาณนี้รูปภาพของเราก็จะใหญ่ขึ้นเนาะนี่ ขั้นตอนแรกเราทำให้รูปปืนของเราใหญ่ก่อนอ่าประมาณนี้นะผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือมาดูตรงช่องนี้ก็คือปรับองศาแหละครับ ดูตามเมาส์เลยนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างตรงช่องไหนก็ได้ สาม ช่อง คลิกซ้ายค้างปุ๊บ แล้วก็ลากไปฝั่งขวาแบบนี้มันก็จะเป็นการเอียงปืนเนาะท่านผู้ชมจะเอาเอียงประมาณไหนก็แล้วแต่เลยนะผมส่วนผมจะลากมาฝั่งขวาผมก็จะมีการเอียงองศาประมาณนี้ก็ปรับตามผมได้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือมาปรับตรงนี้เลยนะผมตรง position นะผมก็คือเป็นการแบบลากไปหน่อมขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาเนาะนี่ช่องแรกจะเป็นแบบซ้ายขวาแล้วช่องที่สองจะเป็นขึ้นลงนะผมก็คือที่ในตัวอย่างที่ผมทำใช่ไหมผมก็จะปรับแบบไปทางซ้ายขึ้นไปนิดนึงหน่อมนี่ขึ้นแบบนี้ ขึ้นสูงไปแบบนี้เลยหน่อมปึ๊บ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 นี่ให้มันเห็นนิดนึงเนาะแล้วก็ลากมาฝั่งขวาหน่อมนี่ก็คือให้มันออกจากนอกกรอบของเราไปเลยนะผมนี่ประมาณนี้ เพื่อที่ให้แบบว่ายังไงท่านผู้ชมให้แบบมันค่อยๆหมุนเข้ามาเนาะนี่ก็คือรูปภาพของผมตอนนี้จะมาอยู่ประมาณนี้แล้วหน่อมก็คือจะออกจากเฟรมของวิดีโอของเราแล้วนะผมอ่านี่ครับถ้าเราลากมาก็มันก็จะเห็นเนาะแต่ว่าให้เราทำการลากออกไปเลยเนาะไม่ให้มันเห็นเนาะอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเราจะปรับแค่สามช่องเองนี่ผม position แล้วก็ไซส์แล้วก็องศานะผมก็ให้ได้ประมาณนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมความชอบแต่ละคนนะผมแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราทำการลากเส้นไทม์ไลน์สีฟ้าอันนี้นะผมลากมาไว้ตรงจุดสิ้นสุดของ layer รูปภาพของเราเลยนะผมนี่ลากไว้ตรงจุดสิ้นสุดเลยนะผมอ่ะแต่ถ้าเอาเส้นมาไว้ตรงจุดสิ้นสุดแบบว่าสุดเลยนะผมมันก็จะไม่เห็นแบบกรอบอะไรพวกนี้เนาะก็เราทำการเอาเส้นถอยหลังมาประมาณหนึ่งเฟรมก็ได้นะผมปุ๊บประมาณนี้นี่มันจะเห็นกรอบเนาะโอเคเอาประมาณนี้แหละครับผม แล้วจากนั้นก็เราทำการปรับค่าได้เลยนะผมโอเคก็วิธีการปรับค่าสำหรับเฟรมสุดท้ายอันนี้นะผมก็เราทำการแบบว่าให้รูปปืนของเรามันเท่าอันเนี้ยเห็นไหมนี่เท่าตรงตัวละครของเราถือนะผมโอเค เดี๋ยวขอทำให้ภาพมันเต็มหน้าจอปุ๊บประมาณนี้ก็เราทำการแบบนี่ปรับค่าลากปืนของเราเข้ามาเลยหน่อมนี่ลากเข้ามาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลากเข้ามาแล้วก็เอาลงมาปุ๊บ แล้วก็เอาองศาเท่าเดิมประมาณนี้นะผมแล้วทำการย่อไปเลย ย่อไปเลยนะผมแล้วก็ซูมเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยนะผม แล้วก็ลากเข้ามาให้เอาง่ายๆอ่ะให้มันรูปทรงประมาณแบบที่ตัวละครของเราถือครับผมนี่เข้ามาอีกปุ๊บ แล้วก็ย่อเข้าไปอีกเอ้ากดผิดนะผม แล้วก็ย่อขนาดปืนของเราอีกนี่ขนาดผมจะเอาย่อประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะน่าจะจะแบบว่าเท่าปืนของเราแล้วแหละนี่ แล้วก็ ลากลงมาหน่อยนะผมปุ๊บประมาณนี้ อ่านี่ตอนนี้มันมาอยู่ใกล้ปืนที่ตัวละครของเราถือแล้วนะผมแต่ว่าถ้าอยากจะให้รูปภาพมันหันแบบนี้แหละทำยังไงมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะผมเดี๋ยวเออนี่ก็ฟูลแล้วว่ะแต่ว่าอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยเป็นพิกเซลนิดนึงเนาะ ก็คือเรามาทำการปรับค่าตรงช่องนี้เลยเนาะผมแกน Y เนาะนี่ปรับค่าข้างหลังนะครับ ก็คือถ้าปรับค่าข้างหลังแบบนี้ปืนของเราก็จะหมุนเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยมันจะหมุน สาม ดี แบบนี้เลยนะผมเห็นไหม โอเค ถ้าเราปรับค่านี่ครับผมก็วิธีการทำให้มันเหมือนตัวละครของเราก็ลากไปเลยนะผมลากไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้เนาะนี่ปืนของเราก็จะแบบหันไปแบบนี้เลยนะครับผมมันเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมมันดูมัวๆเนาะ โอเค แต่ว่าให้ทำการปรับประมาณนี้ก็ได้แล้วนะผมแล้วก็ให้มันติดกับปืนที่ตัวละครของเราถือนิดนึงก็มาปรับตรง position นะผมแล้วก็ช่องที่สองลากมันเข้าไปเอ้ยช่องที่สองเป็นขึ้นลงเนี่ยช่องแรกนะผมปุ๊บนี่แค่นี้แหละผมแค่นี้ก็เหมือนมันจะติดนิดนึงแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยนะผม แล้วก็มาดูตรงแกน Y อีกนะผมพอเราปรับแล้วก็จะมีช่องข้างหน้าใช่ไหมท่านผู้ชมช่องข้างหน้าตอนนี้เป็นศูนย์ผมให้เราปรับประมาณสามก็ได้นะผมสามกด enter ไปก็คือมันจะแบบหมุนประมาณสามรอบอะที่จริงมันก็ไม่ใช่สามรอบหรอกครับผมแต่มันก็หมุนเยอะอยู่แต่ว่าคือส่วนใหญ่ผมจะปรับค่าเป็นสามนะครับผมโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเอ้ย แป๊บนึงมาดูตรงช่องท้ายเอ้าก็คือเมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงนะผมมันทำการคลุมดำสอง mark แบบเนี้ยคือถ้าเราปรับค่าเป็นเมื่อกี้ผมปรับค่าเป็นสามใช่ไหม mark อันแรกของผมก็จะเป็นสามด้วยนะผมก็แนะนำให้มาตรวจสอบดูด้วยนะให้มันเป็นศูนย์นะผมตรงแบบว่าจุดเริ่มต้นอะปึ๊บประมาณนี้เนาะแต่ว่าจุดสิ้นสุดค่าข้างหน้าจะอยู่ที่สามนะผมเมื่อกี้มันแบบว่าปรับพร้อมกันสองอันเลยไงเนี่ยแต่ให้เราทำการปรับเป็นศูนย์งงไหมเนี่ยท่านผู้ชม ก็ <laughs> พยายามสอนแบบไม่งงมากนะผม โอเคลองมาดูกันนะผมนี่ถ้าเรามาดูก็นี่ปืนมันจะหมุนเข้ามาแบบนี้เลยนะผมดูดูนะผมแล้วก็วึบนี่ปืนมันจะหมุนเข้ามาประมาณนี้เลยนะผมเนี่ยแล้วก็ค่อยๆย่อมาเท่ากับปืน ที่ตัวละครของเราถือนะผมก็คือแบบเนี่ยช่องสุดท้าย mark สุดท้ายของเราก็คือให้ย่อปืนอะไรทั้งสิ้นให้มันเท่ากับที่ตัวละครของเราถือนะผมประมาณนี้จะอธิบายประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะส่วน mark แรกก็คือให้เราทำการทำให้ปืนมันใหญ่ๆก่อนใหญ่ๆประมาณนี้แล้วก็ให้มันอยู่นอกเฟรมนะผมแล้วก็มันก็จะหมุนเข้ามาแบบนี้แหละครับแต่ถ้าแบบว่าดูหมุนแบบน้อยเกินไปนะผมนี่ ดูหมุนน้อยเกินไปใช่ไหมประมาณสามรอบอะที่มันหมุนเนาะโอเคก็คืออย่างที่ผมบอกอะครับผมว่า เอาเส้นก่อนอื่นเอาเส้นมาไว้ตรง mark สุดท้ายก่อนนะผมแล้วก็มากดตรง mark สุดท้ายอย่าให้มันแบบว่าคลุมดำสองอันแบบนี้นะถ้าคลุมดำสองอันแบบนี้มันจะทำการปรับค่าเหมือนกันทั้งสอง mark เลยนะผมนี่กดอันเดียวเนาะ mark อันเดียวแล้วก็ปรับค่าเนาะเมื่อกี้ผมปรับเป็นหมุนสามรอบใช่ไหมลองเอาเป็นห้ารอบก็ได้เนาะถ้าอยากให้มันหมุนเยอะๆอ่ะโอเคลองมาดูกันนะผมเว็บนี่แบบนี้ก็จะหมุนเยอะขึ้นนะผมแต่ว่าถ้าไม่พอก็เอาประมาณหมุนสิบครั้งไปเลยไปจะประมาณไหนเนาะ ขอขยายก่อนนะครับผมปึ๊บ ลองดูนะผมปึ๊บนี่อันนี้ก็จะหมุนเยอะเกินไปมันก็จะไม่สวยเนาะบางทีอ่ะดูดิปึ๊บ ลองมาดูของ UDIE บ้างเนาะ UDIE ก็จะหมุน ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะ นี่ปึ๊บ นี่ประมาณนี้เลยนะผม ปึ๊บโอเค ผมก็จะเอาหมุนสักห้าก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมนี่ตั้งค่าเป็นห้าเนาะมาร์คสุดท้ายปุ๊บก็จะหมุนประมาณนี้เลยนะผมแล้วก็เข้ามาอ่า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการทำปืนหมุนมันง่ายๆมันแค่ปรับตรง transform เองนะผมก็พับหน้าต่างไปได้เลยนะผมประมาณนี้เออแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างถ้าอยากให้มัน smooth นะผมเปิดหน้าต่าง transform ขึ้นมาใหม่แล้วก็คลุมดำมาร์กทุกอันนะผมแล้วก็ทำการกดปุ่ม เอฟ เก้า ปุ๊บประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ย่อหน้าต่างได้เลยมาร์กก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคพับหน้าต่างแล้วเราลองมาดูกันนะครับผมมันจะแบบเร็วๆนี่แบบนี้เนาะปุ๊บมันดูแบบ smooth ขึ้นนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะผมเราก็จะมาทำให้หน้าจอมันสั่นกันนะครับวิธีทำให้หน้าจอมันสั่นนะผมก็ให้เราทำการเอ่อคลิกขวาตรงว่างๆตรงช่องนี้ก่อนนะผมคลิกขวาแล้วก็มาตรง new แล้วก็มาตรงอันนี้เลยนะผม adjustment layer หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมกดมาปุ๊บนี่ก็จะเป็น layer ขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วจากนั้นผมให้เราทำการเอาเส้นไทม์ไลน์ของเรานะผมมาไว้ตรงจุดสิ้นสุดของ layer ปืนของเราก็คือตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่อันนี้ layer ปืนของเราจุดสิ้นสุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการมาตรงช่อง preview เลยนะผมอ่าแล้วก็มากดลูกศรนี้นะครับก็คือ next frame นั่นแหละครับผมก็คือเลื่อนไปฝั่งขวาทีละเฟรมนะผมผมก็จะกดลูกศรนี้ประมาณสิบครั้งนะผมหรือว่าเลื่อนไปสิบเฟรมนั่นแหละครับโอเคก็กดสิบครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ก็จะประมาณนี้นะผม แล้วก็ให้เราทำการกดปุ่ม Ctrl Shift D นะครับก็เป็นการแยกแล้วก็ลบ layer ไปได้เลยนะผมโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ให้เราทำการเอาเส้นนี้ไว้ตรงจุดสิ้นสุดของ layer ปืนของเราเหมือนเดิมนะผมแล้วก็มากด layer ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้แล้วก็มากดลูกศรอันนี้นะผมอ่าก็เลื่อนไปสิบเฟรมเหมือนเดิมนะผมไปฝั่งซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะผมนี่ประมาณนี้ กดปุ่ม Ctrl Shift D ปุ๊บแล้วก็มาทำการลบ layer ที่เราไม่เอานะผมนี่มันก็จะได้ layer มาประมาณนี้เลยนะผมที่เราจะทำการเอาเอฟเฟกต์สั่นหน้าจอมาใส่เนาะโอเคจากนั้นก็มาตรงช่องเอฟเฟกต์แล้วก็พิมพ์ค้นหาเลยนะผม S underscore shake นะผมนี่ประมาณนี้แค่นี้ก็ขึ้นแล้วผมนี่แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์อันนี้นะ ก็คือสำหรับวิธีการลงเครื่องมือพวกนี้ผมก็ได้ทำการสอนไปแล้วเนาะในคลิปคลิปไหนไม่แน่ใจเหมือนกันลืมแล้ว โอเคแล้วก็ลากเครื่องมือลงมาใส่เลยเนาะปุ๊บประมาณนี้เนาะ โอเคตอนนี้มันก็จะสั่นหน้าจอให้เราแล้วนะครับก็เราทำการปรับค่าตรงช่องแรกเป็นศูนย์นะครับผมโอเค แล้วก็ให้เราทำการนี่เอาเส้นไทม์ไลน์ของเราเนาะมาไว้ตรงจุดสิ้นสุดเหมือนเดิมเนาะจุดสิ้นสุดของรูปภาพปืนของเราก็คือตรงนี้นะครับจุดสิ้นสุดของ layer รูปภาพปืนเนาะ แล้วก็ให้เราทำการปรับค่าได้เลยเนาะตรงช่องแรกก็คือช่องนี้นะครับ ให้เราทำการเออมากดตรงรูปนาฬิกาด้วยเนาะท่านผู้ชมนี่กดตรงรูปนาฬิกาปุ๊บ แล้วก็ปรับค่าตรงช่องแรกให้เป็น สองจุดสอง ก็ได้เนาะปุ๊บ แล้วก็ตรงช่องนี้เนาะ motion blur ก็กดรูปนาฬิกาไปปุ๊บแล้วก็กดติ๊กถูกปุ๊บประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงช่องปรับค่าสุดท้ายก็คือนี่ช่องนี้เลยผมดูตามมาผม S E E D เนาะกดรูปนาฬิกาไปปุ๊บแล้วก็ปรับค่าให้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับปุ๊บนี่ประมาณนี้ก็จะได้แล้วนะผม อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไอ้ mark ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ mark แบบว่าจุดเริ่มต้นของ layer ที่เราสร้างมาเนาะก็เอาเส้นไทม์ไลน์ของเราไว้ตรงจุดเริ่มต้นของ layer อันนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการปรับค่าตรงช่องแรกเป็นศูนย์ปุ๊บประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนมาอีกนะครับผมปุ๊บปุ๊บมาไว้ตรงจุดสิ้นสุดของ layer ที่เราสร้างมาแล้วก็ปรับค่าเป็นศูนย์นะผมปุ๊บนี่แค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะผมมันจะเป็นการสั่นหน้าจอแต่ว่ามันเห็นกรอบดำหรอ เออเห็นจริงไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ปึ๊บโอ้โหโอเคนะผมก็สำหรับวิธีการแก้กรอบดำแบบนี้นะก็เรามาตรงช่องเอฟเฟกต์นะผมแล้วก็พิมพ์ไปเนาะ M O T นะผมแล้วก็มาดูเครื่องมือปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอหาแป๊บนึงนี่นะผม motion อะไรสักอย่างนี่แหละผมนี่ดูชื่อแล้วก็เลือกตามผมเนาะประมาณนี้แล้วก็ลากลงมาใส่ตรงไอ้ layer ที่เราสร้างมาเลยนะผมสร้างมาสลับใส่เอฟเฟกต์สั่นหน้าจอก็วางไปปึ๊บประมาณนี้ แล้วก็นี่มันจะจะขึ้นมาแบบนี้ไหมก็ลากให้มันมาอยู่ข้างบนของเอฟเฟกต์ s underscore shake นะผมปึ๊บนี่เห็นไหมก็กรอบดำก็จะหายไปแล้วนะผมแบบนี้เนาะลากมาไว้ข้างบนของเอฟเฟกต์ shake นะครับ ก็เรามาดูกันปึ๊บนี่ก็จะสั่นหน้าจอประมาณนี้ดูดีท่านผู้ชมเนี่ย เล่นมาปืนก็จะหมุนมาปึ๊บนี่ก็จะสั่นหน้าจอหน่อยเวลาปืนมันเข้ามาตรงตัวละครของเราโอ้โหโคตรเท่อะดูดิ ปึ๊บอ่าประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าอยากให้ปืนมันเรืองแสงเนาะก็ให้เรามาตรงช่องเอฟเฟกต์อีกนะผมค้นหาเอฟเฟกต์ก็พิมพ์ไป เอ่อ glow นะผม G L O W เนาะ แล้วก็มาตรงเอฟเฟกต์ S underscore glow นะผมแล้วก็ลากลงมาใส่ตรง layer ปืนของเราเลยนะผมปุ๊บนี่แบบนี้มันก็จะแบบคล้ายๆเรืองแสงอะ่ะลองดูดิ จะเพิ่มมิติแล้วแต่คนชอบนะผมอ่าแบบนี้ก็จะแบบทองทองเนาะ เราก็สามารถมาปรับค่าได้อีกนะผมแล้วก็ลองลดค่านิดนึงก็ได้เนาะนี่ให้มันทองทองประมาณนี้นิดนึงก็ได้ของเหมือนของยูไดก็จะใส่อยู่นะ Effect S underscore glow เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันรู้สึกเรืองแสงนิดนึงใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ เนี่ยเหมือนมันเรืองแสงเนาะนิดนึงอ่ะอ่า ประมาณนี้นะครับผมหรือว่าใครอยากจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มก็แล้วแต่นะผมแล้วแต่ความคิดของท่านผู้ชมแต่ว่าผมจะไม่สอนแล้วนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะผมเราก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ S underscore glow ได้อีกนะผมลากลงมาใส่ตรง layer highlight ของเราเลยนะผมปุ๊บประมาณนี้นี่มันก็จะเป็นแสงแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าก่อนอื่นให้เราทำการปรับค่าตรงช่องแรกเป็นศูนย์ก่อนเลยนะผม ปุ๊บประมาณนี้นะครับอ่าแสงก็จะหายไปนะครับผม แล้วก็ให้เราทำการนี่หาจุดเริ่มต้นนะครับผมหาจุดเริ่มต้นแบบประมาณเนี้ยเอาหรือว่าเอาง่ายๆก็ ให้เอาเส้นของเรามาเท่ากับ layer ที่เราสร้างมาสลับสั่นหน้าจอเลยนะผมนี่ประมาณนี้เนาะแล้วก็มาตรงนี้นะผมอ่า preview แล้วก็เลื่อนไปเฟรมนะผมเลื่อนไปฝั่งซ้ายก็คือนี่ลูกศรนี้เลยนะ ประมาณสักเอ่อห้าเฟรมก็แล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็แล้วกันเออเอาแปดประมาณนี้เนาะแล้วก็มากดตรง layer highlight ของเราหน่อมปุ๊บนี่เราจะมาตรงการตั้งค่าของ s underscore go หน่อมแล้วก็มากดตรงรูปนาฬิกาตรงช่องแรกเลยหน่อมปุ๊บประมาณนี้โอเค จากนั้นก็ให้เราทำการเอาเส้นไทม์ไลน์ของเราเนาะมาไว้ตรงจุดสิ้นสุดของอ่า layer ปืนของเราเลยเนาะ layer รูปปืนของเราเนาะจุดสิ้นสุดตรงนี้นะผมปุ๊บแล้วก็ให้เราทำการมาปรับค่าหน่อมก็ปรับค่าตรงช่อง layer highlight ของเราเนาะอ่าคลิกตรง layer highlight ของเรานะครับ แล้วก็ปรับค่าจากศูนย์เป็นสองหน่อมสองสว่างเกินไปไหมไม่สว่างหรือเปล่าเอาประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ก็ได้หน่อมปุ๊บประมาณนี้ แล้วก็เส้นไทม์ไลน์ของเราไว้ตรงจุดสิ้นสุดของ layer สั่นหน้าจอหน่อมก็คือ layer นี้ใช่ไหมแล้วก็ทำการมาคลิกตรง layer highlight ของเราหน่อมก็คือตรงนี้ ปรับค่าจาก หนึ่งจุดห้า เป็นศูนย์หน่อมปุ๊บอ่าก็คือมันจะเป็นการแบบว่าเรืองแสงอ่ะครับผมเรืองแสงไปด้วยก็จะมีอีกมิติ แล้วแต่ความชอบหน่อมจะใส่หรือว่าไม่ใส่จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้ปุ๊บนี่มันก็จะเรืองแสงแบบนี้ใช่ไหมผมหน้าจอของเราปืนหอมปุ๊บนี่สั่นหน้าจอแล้วจะเรืองแสงแบบนี้หน่อมลองดู ปุ๊บอ่าก็คือมันจะเหมือนกับไฮไลท์อันนี้ของผมเลยนะครับ คือผมแบบ ทำให้หน้าจอเรืองแสงด้วยนี่เห็นไหมเมื่อกี้ ปุ๊บนี่ก็จะเรืองแสงนะผม ดูปุ๊บก็จะเรืองแสงประมาณนี้แหละผมกับบวกสั่นหน้าจอด้วย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแค่นี้มันทำง่ายมาก เอ้าผมกดเลยเนี่ย โอเคนะครับผมที่เหลือก็เหลือแค่ Export ไปได้เลยนะผมนี่ยิง แต่ที่แน่ๆทำไมมันไม่มีเสียงเกมแค่นั้นแหละ หมุนมาปุ๊บนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมดูดิ ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ ปืนหมุนมาแล้วก็ปึ๊บยิงนะผมโอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ก็คือถ้างงตรงไหนต้องขออภัยด้วยเนาะบางทีมันอาจจะงงนิดนึงเนาะคือเอาง่ายๆนะพี่ยมที่ผมสอนอ่ะ มันไม่มีค่าที่ตายตัวไว้แล้วแต่ท่านผู้ชมลองไปหาค่ากันเอาเองนะเลื่อนไปนิดนึงเลยเกินเลยนิดหน่อยมันไม่เป็นไรหรอกผมมันไม่มีค่าที่เป๊ะอะไรแบบเนี้ยมัน เออมันไม่มีที่สิ้นสุดอะแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับคลิปนี้ bye แล้วครับ แล้วพบกัน see you สำหรับวิธีการตัดต่อไฮไลท์ปืนหมุนนะครับผมเหมือน UDIEX เนาะ
เอาละครับผมก็จะมาแนะนำเว็บเติมเพชรและสุ่มเพชรแบบคุ้มๆ นี่เลยนะครับผมเว็บ iPay มีทั้งบัตรเติมเกม สุ่มของรางวัลสุ่มเพชร Free Fire เติมเกมออนไลน์ เติมเงินมือถือ และไอเทมโค้ดเกม เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มเพชร Free Fire นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้หรือไม่ อันดับแรกต้องมาสมัครสมาชิกก่อน สมัครผ่าน Facebook เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมแนะนำนะครับ หลังจากนั้นก็เติม point เข้าเว็บ มีให้เลือกเติมผ่าน สี่ ช่องทาง True Money True Wallet Wallet Gift และพร้อมเพย์ผมจะเลือกเติมผ่าน True Wallet นะครับ และให้เราโอนเงินไปตามเบอร์ที่ปรากฏหน้าเว็บ พอโอนเสร็จแล้วก็รอ หนึ่ง นาที จากนั้นก็นำเลขอ้างอิงในสลิปมากรอกได้เลยนะผม กดยืนยันทำรายการแค่นี้ point ก็จะเข้าแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มเพชร Free Fire ให้ดูนะ มากดตรงสุ่มของรางวัลเลยนะผม แล้วก็จากนั้นมากดตรงสุ่มเพชร Free Fire แล้วกรอกเลข ยู ไอ ดี ในเกมของเรา แล้วกดเข้าสู่ระบบ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมากดสุ่มแล้วนะผมไป สิบ เครดิต มาดิครับว่าเราจะได้อะไรนะผมปึ๊บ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 เพชรเพชรอือหือยังไม่ได้นะครับผม รอบแรก จัดไปอีกรอบหนึ่งสิบเครดิตปึ๊บ มาดูกันนะผมว่าตอนนี้เราจะได้อะไร ขอเพชรเถอะนะ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้เฉยยัดเค หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับผม ก็กดโอเคไปเลยนะครับ หลังจากนั้นรอแค่หนึ่งนาที เพชรก็จะเข้ามาใน ไอ ดี ของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม คุ้มจัดๆก็แนะนำเลยนะครับ เว็บ iPay ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองสุ่มผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการเติมเงินมือถือผ่านเว็บ iPay กันนะครับ มากดตรงเติมเงินมือถือ เลือกเครือข่าย จากนั้นกรอกเบอร์ที่เราจะเติมเงิน แล้วก็มาเลือกจำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไป แล้วมาติ๊กยืนยันตัวตน จากนั้นมากดยืนยันการเติมเงิน จากนั้นรอไม่กี่นาทีเงินก็จะเข้าเบอร์มือถือเลยนะครับ